อาร์ตอาร์ตบ้านข้าม
ข้อของคือเหี้ยอะไร
สไนห้ากระบอกครับสไนห้ากระบอก ตอนนี้ด่วนมากเลยครับผมหาแลกของอยู่ครับเร็วครับมีซิโคนอสครับหาแรกสไนห้ากระบอกครับเร็วๆด่วนๆ ใคร สนใจไม่ได้ผมท้ายเรือครับผมยืนอยู่ครับกระโดดอยู่
ขอของหน่อยขอของหน่อยครับ
เดี๋ยวครับตอนนี้ต้องการด่วนๆครับซิโคนอสหาแรกสไนห้ากระบอกครับ ด่วนๆครับด่วนๆ
กูบ่ได้อ่ะกับยาเหรอ
ด่วนๆครับเร็วๆครับใครอยากแลกมาครับกระโดดอยู่ตรงกระไดกระไดท้ายเรือครับ
เร็วพองผมมาบังคับเข้าใจไง
เร็วครับใครอยากแลกครับ เคียวโคนอสเอ้ยโคนอส ปืนโคนอสหาได้คนใน ห้างกระบอกครับ
บ่บ่
บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
มีทนายหาแลกฟามา
ขอของหน่อยขอของหน่อย
ผมจำชื่อได้นะคนเดียวกระเป๋าผมไปอ่ะขอกระเป๋าคืนด้วยครับ ผมจะไม่
ผมมีทนายหาแรกฟาร์มาครับมีทนาย
ผมจะให้ของคุณครับถ้าคุณเอาของกระเป๋าให้ผมครับ
ประมาณแรกประมาณอะไรนาย
ใช่เหรอ พูดจริงไหมเนี่ย
เอส พี ดี หาแรกฟาร์มาครับผมมี เอส พี ดี หาแรกฟาร์มาครับ
ขี่โม้ไอ้ขี่โม้
ขอของหน่อยขอของหน่อย
โอ้โห ไอผมมี เอส พี ดี หาแรกฟาร์มาสีขาวครับ
โอ้ยไม่เอา
เอส พี ดี ไร
เอส พี ดี ธรรมดา
โอ้เลิกคุยเลิกคุย
โอ้
เฮ้ยผมมีซิโคนอสอะหาแลกสไนได้เปล่า
ผมผมมีผมมี
กี่กระบอก
ไอผมมีเวสหาแรกของครับ
ผมผมว่าสี่ต่อหนึ่งอ่ะ
ผมมี วี เอส เอส หาแรกของครับ
พี่ได้กี่กระบอก อ่าพี่มีเอ้ยผมมีเนี่ยซิโคนอสอะหาแลกสไนคุ้มๆอ่ะสามสี่กระบอกอะสไนอ่ะ
ใครถามใครถาม
มีซิโคนอสหาแรกสไนสี่กระบอก
ไม่ได้ถาม
ไหนมาดูดิไหนชุดองโคนอสเนี่ย
เลขอะไรบอกมาดิ
พวกนายพวกนาย
ใช่เหรอก็จะเอาทนายไหมเนี่ย
ผมมีอะไรจะบอก
ยังไงผมจะเอาสไนอ่ะ
พ่อม
คะแนนห้ากระบอกคุยกับพ่อมึง
เนี่ยผมตีไปแล้วรับดิ ที่แรกผมอ่ะ
จ่าตีปะเนี่ย
ไอ้สัตว์กูตาตีไปไงเหี้ยแม่ง
ไหนตอนแรกก็ผมอะ เออนัก ตีกระบอก
สามได้ป่ะ
เอาบ้านแดงมีเพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย
Connected.
ให้หน่อย ครับผม ฮะ บอกเขาดึงลงข้างล่างหน่อยดิ
เอ้ย
นั่นมันเพื่อนคนไต
โอ้ยเหี้ย ตายเลยท่าแรกมี
Channel switched.
ตาย ฝุ่นเลย ยิงได้กากมากโก เก็บหมวกมาหน่อย
Microphone muted.
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
User joined your channel.
เฮ้ยเจ๊ไผ่ฮัลโหล <coughs> เจ๊ไผ่ เจ๊ไผ่เจ๊ไผ่
Hey, wake up.
เจ๊ไผ่ครับ อยู่ปะครับ
Microphone activated.
ฮัลโหล
ว่าว่าว่า
มีเอ่อพี่แทนเขาบอกว่าเล่นอะไรหัดดูรุ่นหน่อยพี่แทนเขาฝากบอกมาเงี้ย ฮัลโหล
ฮะ
พี่พี่แทนอ่ะรู้จักใช่ไหมพี่แทนอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
เขาฝากมาบอกว่าเล่นอะไรหัดดูรุ่นหน่อยเขาบอกเงี้ย เขาฝากมาเงี้ย
เออ
ผมไม่รู้นะเขาโกรธอะไรมาไง
User disconnected from your channel. Sound muted.